มีใครรู้บ้างหรือไม่ว่า ทศกัณฐ์ที่เป็นพญายักษ์จะมีนิสัยดุร้าย โมโหง่าย และไม่กลัวใคร กล้าท้าทายไปถึงสวรรค์ชั้นฟ้า แต่อีกมุมหนึ่งของทศกัณฐ์กับหน้าที่สามีที่มีมเหสีคือนางมนโท ชีวิตรักภายในครอบครัวของทศกัณฐ์จะเป็นอย่างไร มาติดตามกันกับตอนที่ชื่อว่า รักใสๆของนายทศกัณฐ์ วันหนึ่ง ขณะที่ทศกัณฐ์กำลังนอนหลับกลางวัน บังเอิญหูเขาก็ได้ยินเสียงหนึ่งดังเข้ามาทำให้ทศกัณฐ์ต้องตกใจตื่น ทศกัณฐ์ได้หันซ้ายหันขวาเพื่อหาที่มาของเสียง และในที่สุดเขาก็เห็นว่า นางมนโทมเหสีของเขานั่นเอง ทศกัณฐ์จึงเข้าไปถามนางมนโทว่า
มนโทนั่นน้องกำลังทำอะไรอยู่ถึงหัวเราะเสียงดังเชียว
มาดูนี่สิพี่ทศน้องกำลังดูคลิปตลกมากๆเลยนะ คนอะไรขนแป้วไปขายถึงต่างประเทศเชียว <laughs>
มา น้องเขาช่วยดูหน่อยสิ
นี่ไงคะ ดูสิทำได้ถึงมากเลย
โอ้ย นี่มัน เอ ไอ ไม่ใช่คนจริงหรอก ใครที่ไหนจะขนแป้งขึ้นเครื่องบิน น้องนี่ก็เชื่ออะไรไปซะหมดเลยนะ
นี่ พี่ทศอย่าเก่งไปทุกเรื่องได้ไหม ดูคลิปให้มันสนุกไปได้ดูไง ทำไมต้องคอยจับผิดด้วย คอยขัดไปซะหมด ไปเลยนะ คืนนี้ไม่ต้องเข้ามานอนในห้อง จะไปที่ไหนก็ไป
รักรามเกียรติ์